กัปตันก็เสร็จแล้วนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ กัปตันสายฟ้านะฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่ง
โอเค
ให้ช่องกัปตันดัมซิ่งด้วยครับทุกท่าน
ยกสอง ยกสองในโพธิทำงาน
ฝาก ที พี สกินที
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ให้ฟังก่อนว่ามีใคร
พี Coffee นะครับสั่งซื้อได้ในนามกัปตันดัมซิ่ง
คนแรกนะมีใครนั้นช่างพงบ่ล่ะเฮ้ยใช่หรือเปล่าวะ
ครับ
โอ้ใช่ ช่างพงนะ เอฟซี
ผมทำไม่เป็น
คนที่สองก็มีไม่ด้านะฮะ
โอ้โหทำไมมันร้อนขนาดนี้
คนที่สามก็มีอ่าคุณพ่อที่มาจากกกอกเนาะ แล้วก็มีแม่บุญถินนะ เอฟ ซี ทุกท่าน
โอ้พวกกัปตันขึ้นถ่ายทันที อะไรวะ
แล้วก็ใครเนี่ยมีโอยาชีอู้ ไม่น่าเชื่อรุ่นนี้ยังไหว โอ้โหเราจะต้องหนึ่งหกเก้าไว้รอ standby ไหม
โอ้หนึ่งหกเก้าเลยเหรอ
อืม
ตอนนี้ไม่มีแรงพูดแล้ว
ไม่มีแรงพูดแล้วยาชีบอก นะ แล้วต่อมาก็จะเป็นอ่า ผู้ใดแล้วนะตัวน้อยๆนะ
พ่ออาชี
ฮะ
รู้จักกันไหม
เอ้า
อ๋ออันนี้แม่พี
อันนี้แม่บุญถินโอ้ไม่ใช่เนาะ <laughs> โอ้เราตัวน้อย แล้วพูดอะไรแล้วนี่ นี่พ่ออาชิ
ตัวเล็กจน มองไม่เห็นเลยเหรอนาย
ตัวเล็กตัวเล็ก
แม่นาย
เอ๊ะ
ไป
ขอแน่ว่าจะเอากี่กล้อง
ลุยกันต่อนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะเดี๋ยวเราก็จะลงอีกรอบหนึ่ง นะรอบนี้ผมว่าเสร็จ
มาลงมาเห็นใจคนอยู่กกอกในเด้อ
เดี๋ยวรอบนี้อ่าเอาเสร็จเลยนะฮะคอยขึ้นมาอีกทีแบบคลิปยาวเลยนะพี่น้อง
อือหือ
อ่ะดูกันแบบยาวๆ นะฮะ โอ้โอ้โอ้เซ่เซ่เซ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกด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 โอ้ย
โอ้
ยังล่ะคือมีหันน้ำ โอ้น้ำปักไหม ท่านผู้ชมน้ำปักแล้ว
ฮ้อนเลยฮ้อนดีเนาะแดดก็แดดแท
น้ำปักเลยน่าจะลงไม่ได้แล้วใช่ไหม
้
อุ้ยน้ำปักไหม
แดดจนว่า
เลือด
น้ำเยอะนะ
มันไม่หัดสีฟ้า
น้ำอะไรมันเลือดซิบเลย โอ
อืม้
อืมผมก็โดนไปหลายทีแล้ว
โอ้โห
ไปซิเลอร์แล้วรถแดงใบย่าง
อืมขาต้องรุ่นนั้นเนาะลมขอ
หัก หักในเลย
เอาน้ำมาให้กินแน่
ขอให้ลมมาแรงๆทีเถอะ
ไม่มีล้ม
นี่จอดอยู่นะ
ไปลุย
มาแล้วนะเอาน้ำมากินแน่
โอ้โอ้โอ้เหยียบอะไรอีกเนาะบัดนี้ โอ้โหมีแต่แนวเหยียบพี่น้องเลย
เหยียบแล้วเหยียบแล้วโอ้เรียบร้อยกล้าต้นนั้น
หัก
รถเบิร์นรถไทยบ้านนอกอยู่ที่เลย จักลากแล้วไปข้างเลยเหรอ
ว่าไงเพื่อน
โอ้เนาะ
ว่าไงเพื่อนบ้านอยู่ที่ละเพื่อน
ขับรถทำมาเนี่ยยาบอก
เอาน้ำมากินนะเพื่อน
โอ้ได้เลย
น้ำนี่เย็นเด็ก
เมาแล้วตอนนี้นะเมาแดดแล้ว
พี่ชาย
เฮ้ย
พี่ชาย เอาน้ำมาให้คุณยายพี่หน่อย ครับ มันเป็นลมแล้ว
ย่าเมารถเมาเมาแดดด้วยแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ
กล้าบอกครับ
ไม่พอครับ
เอาน้ำมานี่
เอาก้ามาด้วย
กา
กล้าอีกหาบหนึ่งครับ
ได้อีหาบหนึ่ง
กล้าหาบหนึ่ง
เจ้าคือจะเอาตายไงผู้เดียวแท้
เงินอีกสองกระสอบ
ผู้เดียว
มีคนเข่าเนาะ
อ่ะวันนี้
โอ้ยฮ้อนฮ้อนพี่น้องเลย
มา เข่าให้มันเต็มมาเข่านาให้มันเต็ม
โอ้ยสมพ่อข่อยบ่เฮ็ดหน้า
ป้าตัวมองนี่
อืมยาก
เป็นหน้ากำพร้าแล้วพี่น้องผมมีไข่ดำแล้วบัดนี้
อัน
เอาลูก
สอบละพันนะสอบละพันเมื่อวานนี่ไปซื้อนะ
ดู
ตาเรียตูนดิ
ฮะ
เขากินเขาปากมาแล้ว
ไม่มีนะเราไปหาขอข้าวสมัย
ไข่มาดำเลย
โอ้แต่ก่อนเขากิน
ดำผู้เดียวเด้อพี่มอนเด้อ
ยังนะ
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นคือจังเขา
คนหน้าขาจะลงไปเด้อ
สมัยก่อนนะ
ไหนไหนไหน
เมื่อก่อนนะจะได้กินกอยจางข้าว
น้ำด้วย
โอ้ยใครจะได้กิน
ไม่มันระวัง
เพื่อนพอดังๆเนี่ยพอได้แห้ง
มันก็นอนอันนั้นด้วยนะเสียไม่ออกด้วยนะเสียยาด้วยนะ
เฮ็ดหน้าจ้างเขาเฮ็ดหมดไปจักได้มือ
ไปย่างเดี๋ยวพาไปหาหมออยู่อนามัยไปให้เขาจีออกให้
ไปซื้อเขากินสอบเดียวกินหกเดือนก็บ่เบิด
ไปครับผมลุยตอนต่อนะครับผมอีกทีที่สามนะครับ
ค่อยกินข้าวบ่
กินน้ำกัน
ตอนคอยตอนคอยซื้อเขากินนะแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดเอาก็กินข้าวแซ่บแท้ว่ะ
สอบใหญ่เด้บนข้าวสารเด้
กินข้าวซื้อนะแม่
สอบละสอบละพัน
เออกานั่นลากระสอบอันนั่นละ
มันบ่หมดง่ายเด้
บางเทื่อฮอดบ่ฮอดสิ้นเดือนหมดแล้ว
ข่อยหกเดือนจังเบิดเทื่อนึง
แม่นเอาไปเกลือไก่มันคือมดเร็วแท้
ไม่ดาบ้านไม่ดากี่คนไอ้ไอ้นายก็สองคน
เขากินหน่อยกินแห้งเขาซื้อเขาแห้งกินแซ่บ
น้ำก็
เพราะว่าข่อยเนี่ยโอนเงินให้แม่เพิ่นไปดำหน้าน่ะจ้างเขาดำหน้าน่ะหมดไปหลายหมื่นเติบแล้ว
น้ำก็ไปกินไม่
คนเดียวก็ซื้อข้าวกิน
ได้บัดนี้
หาน้ำบ่
ก็ซื้อเขากินปีนึงอ่ะหมดไปสามพัน
ดำนาตากแดดพี่น้องเอ๋ย
ดำหน้านี่เสียอันค่าจ้างเขานี่โอ้ยหลายหมื่นเติบอยู่
ไม่ไหวไม่ไหวนั่งหายใจก่อนเด้อแดดกระดักกระดอ
ไม่ตอนดำไม่ได้หายใจบ่
โอ้ หายใจอยู่มันแดดร้อน
เอาคุณนี่กับบ่แม่นหนังควายได้คนคือกันไหม
เอาคนคือกัน
พี่ไซบัวดำนะ
ไปน้ำเลย
ใจกล้า แดกลำเลียง
ว่าเส้นเส้นเส้นอยากมาดำมาดำ อยากมาแล้วได้มัดหนึงหมดไปแล้ว
เอามัดนึงกับเจ้าคนนี้มันห่อนเนาะ
หันตะก้นให้พี่น้องวันนี้หันหน้าให้พี่น้องก่อนนะ
แดดไปแล้วก็
แดดก็เล่นเพิ่น
อืม ต้องเขาตายแดดแล้ว
บดาหอกไปตายแห้งปีกเลยก็ห้องของเรา
ไม่ได้
มันไม่ได้น้ำเลยบ่เป๋ได้ซ่าเอาของเรา เราได้ซ่าซ่าแล้วก็ดำไป
โอ้ยดำไปก็เหลือเรื่องครับคง
ทำได้ก็จะเรากินมันเอาไว้ในนั้นเนาะ
อืม
ทั้งพวกมันยังได้เป็นดินดำไม่ได้เก็บสี ของเรายังนัก
ดำได้ก็จ้างมาละรอดที่บริษัทมันเป็นไม่เจอลิง
บ้านเฮากับเมื่อวานนี้ยังฟ้าด่างหึ่มๆฝนยังมาอยู่เลย
ฝนมาอยู่บ่
มามันไม่ได้อันนั้นเมื่อวานลกกา
การหยุดคลิปให้หน่อย
นี่บ่ครับ
ริมนี้ริมนี้
ย่า
ของแม่ถิ่นด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าไทยบ้านด้วยนะครับเจ็ดนาทีครึ่งเนาะ
ได้
เอาเจ็ดครึ่งพอ ไม่ต้องถึงแปด
ไม่ถึงแปดเหรอ
โอ้ แดดบ้านเราเมื่อวานนี้ไม่ได้ซ้ำนี้คือว่าฝนมืดฝนมาอยู่
เอาไหม
วันนี้ก็คือนักหนาสาหัส
โอ้ยสังคมไรผีล่ะ
โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ
แห้งเงามันไม่แห้งนะ แห้งนะ
น้ำน้ำเย็นเข้ามาอย่างพี่เพื่อน
โอ้โห ดูดูย่า ดู
คนตกน้ำก็ตกน้ำ
ย่าสิ นู่นดูลุงหน่อยนู่น
ไหน
นู่น
โอ้ย
เอากล้องพี่นายทำไมดับอ่ะ
ยังยัง
มันดับแล้วนะ
ดับแล้วก็ปล่อยมันไป มันน่าจะร้อน
น่าจะร้อน
เขาทำไร่เป็นผืนเลย
ดำนาแดดร้อน
ย้ายข้าวแล้วเอาเครื่องน้ำไปตั้ง
นี่
ส่งมาให้กัปตันเด้อนี่เด้อ
ตอนนี้ ฮะ อ๋อโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์แม่บุญถิ่นกกอกด้วย เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีครับ
กัปตัน กัปตัน ดูกล้องให้แม่หน่อยว่ามันได้แปดนาที
อุ้ยเสียงอะไรดัง
เสียงนกเขา
ดำน้ำพุ่นหลายคนก็สิม่วนเนาะ
มาเด้อมาเด้อ
อุ้ย
นี่อยู่ข้างพี่อยู่ข้างหลังกัปตันพี่
กดถ่ายแล้วทำไมไม่ไป ดำทั้งพี่คือวางเวงเนี่ยเนาะ
น่าจะแปดแล้วแม่ว่า
ของลุงพันธุ์ตอนนี้อุณหภูมิร้อนไปหนึ่งเครื่องครับ ครับ ขอบคุณหลายๆอ้ายเลย นี่ของป้าสมรบ่
จ้าดูแปดนาที
เดี๋ยวดูคลิปให้ป้าสมรก่อน เอฟ ซี ตอนนี้สิบเอ็ดนาทีครับยังไม่ครบแปด
พอแล้วค่ะพอแล้วพักพักเลย
โอเคครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้ยายสมรด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ พักพักกดออกจากหน้าจอให้ด้วยพักเครื่อง
โอ้ตั้งน่าจะล้มแขวนในนา
เอาไปนอนให้แม่หน่อยไปนอนลง เอาไปนอนพิงต้นไม้ มันร้อนแดด
นอนตรงนี้แหละแดดร่มอยู่ โอ้ท่อน้ำ ของลุงพันธุ์นกไปหนึ่งเครื่อง
ครับ ขอบคุณหลายๆอ้ายเอ้ย
ตรงนี้ได้อยู่ ของโจ้แฟมิลี่ตอนนี้สิบเอ็ดนาทีนะครับขออนุญาตลงและขึ้นใหม่นะครับ
อากาศมันร้อนขนาดนั้นมันสู้ไม่ไหวเลย
อ่ะโอเคครับอันนี้ห้านาทีอยู่
ที่ไหนกันดัง
เมื่อกี้ที่ดีนะ
ตรงนี้เน็ตไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
มวยลงเด้อ
โอ้ยหัวถึงหัวตันหัวมัน อากาศร้อนแห้งด้วยมันหัวคิดเลย คิดเป็น
เราที่จะหัวทำหน้าไม่เรื่อยเด้อมันก็มันไปได้ มา อืม ไหนต้นข้างหน้า เดี๋ยวตา
โอ้พระเอกมาแล้ว
ป้ามันใหญ่มันดังยาก
กล้าคอนมาแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือไว้อยู่เด้อนี่เด้อ
พี่พงษ์ อีกอีกอีกอยู่ว่ะ
เอาเอาเอา ลงพี่ย้ายเออไปพูดกันได้ ยังมัดนะพี่หมอน นะ
ดีมาก
โอ้ยแม่แดด พ่อแม่เขาเห็นพ่อแม่เขาหายได้แบบนี้นะ
ตาแดดแท้ลูกบ่
โอ้ย
จังบ้อง เงินไม่รู้เงินไม่รู้มันแดด
อ่า โอ้ย
โอ้ตายกูตาย โอ้ มาอีกมัดหนึ่งโยนมาเลย
หนึ่งมัดไปแล้ว
ไอ้มัดอยู่นะสี่มัดได้ป่ะ
โอ้ยยังมีหลายอยู่เลยแต่ตาของข่อยมันขนาดนี้ ใจที่การแล้วเขาอยากเข้าห้อง
เช้าโอ้ยรับไปก่อนเลย สี่มัดห้ามัดอยู่แล้วเชื่อได้
เออมันเหลือยังยืดขึ้นไปเดี๋ยวก็มีพ่อดำมัดมันก็เพิ่ม
โอ้ยอะไรวะ สิบห้านาทีก็เหลือสิบห้านาทีเหมือนเดิม มันต้องแบบนี้สิ
โอ้โอ้เซ่เซ่
พ่ออยู่ป่ะ
แม่นพ่อบอก พ่อมันวะ
พ่อนะ
เดี๋ยวต้องสแตนบายท้าก่อน
ไปไปหน้าลุงก่อนไปไปของลุงก่อน
แดดห้อนแบบนี้เลือดกันเดาไหลได้นี่
พ่อกับเมื่อวานละแดดสุดเลย
อืม เมื่อวานนี้ยังทนได้อยู่เลยมันรู้สึก
อุ้ยเจ็บตีนเท่าน้อย
โอ้ยมันคือคือ
โอ้ย
โอ้ย เบิดมันแล้ว
เออ
น้ำทั้งเบิด
อาโค น้ำ โอ้ยอย่าถ่วมหน้าน้อง
บ่ได้พกคลิป
ยังกันหน้าก็น้อยยากก็พวกเร็วหากันหน้าก็ไม่เห็น
ของพี่จู้กกอกตอนนี้สิบนาทีแล้วทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
เวลาพักบอก
โอ้ยเครื่องก็จนนอกหมดดำมืดให้นี่ก็บ่ได้จะคลิปเลยแบบนี้
การแข่งขัน
เอาเร็ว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 อยู่อู้งานทางในโพธินะ ลุงพันธุ์จะอู้งานมามามา โอ้ยพี่น้องเลย ก็พูดดอกฮ้อนกันนะเนาะ
ของจนเครื่องมันสินอกหลัง
ฮ้อนจนไปบ่เป็น
อัพเป็นชั่วโมงแล้ว อัพไปแล้วจะเชื่ออยู่
อืม
กัปตันเอ้ย
ผู้เจ้าก็นั่นคือบ่มีใครไปดำนะฮะ
ของกัปตัน
บอก
เอาไว้ให้กัปตัน
ตรงไหนเหรอ
ที่ว่างนั่นน่ะ
อืมได้ได้ได้เดี๋ยวผมลงไปดำ
อัพคลิปไปได้
โอ้พี่พ่อแม่ขอโทษนะ
ร้อนเกิน เครื่องโจ้ร้อน
พูนเอาขึ้นมัดอยู่ปลายคามพูน มันหลุดมาได้บ่
บอก ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วสงสารโทรศัพท์เด้อมันค้างอยู่นะ
ไปแล้วหาเงิน
เออมันพามาอีกเนาะ
เอ้าของเขาไปหาเงินแล้วของเราเหลือสองชั่วโมง
ของเรายังไม่ทันตื่น
ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ ให้แม่บุญถิ่นกกอกด้วยทุกท่าน
แก้วก็ดับหน้า
คลิปนี้สวัสดีครับ
มันอัพมาแล้วจากเถียงหน้าน่ะมันบ่ทันแล้วอยู่ มันจะไปหาเงินให้จังไดเอาเป็นไปอยู่เถียงหน้ามันบ่ทันแล้วอยู่
อ่าเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจใกล้เสร็จแล้วทั้งพูดนั่น บึดจำบึด
เหลือกัปตันคนเดียวพี่น้อง
หืม
เหลือกัปตันคนเดียวนี่ เอาไปแม่จะเอาคลิปหนึ่ง
ผมถ่ายคลิปให้เขาอยู่อ่าโอเคครับผมของแม่บุญถิ่นสวัสดีครับ
เจ็ดนาที สิบแปดนาทีก็บอกว่าเนาะ เจ็ดนาทีตัดปั๊บเลย
โอ้ย
อ่าลุยกันต่อครับ เอฟ ซี ช่องของแม่บุญถิ่น
ก็เอา คนเดียวได้
มาต่อมาแต่แล้ว เอาใกล้ความเป็นจริงแล้วพี่น้อง
สวยแล้ว
อืม
ไป น้ำอยู่ใช้น้
โอ้น้ำก็อยู่ซะอยู่ให้นาแล้ว
ำน้ำกัน โอ้ โอ้ยตาย ปวดหลังเลย
ปลาเฮาอยู่บ้องกินหน่อย
ร้อนเนาะ ได้กำไรก็เอาสำนักเลย
โอ้ แห้งแห้งหมด
บอกว่าเหลือสามนาที กินเขาจนมาเขากินนี้ไปหอดเงื่อนแล้ว สามชั่วโมงผ่านไป
ของพี่นายเครื่องดับตั้งนานแล้ว ดูมัดเดียวก็หอบอ่ะ ของป้าไทยบ้านเก้านาทีนะครับ
เอาเลยเอาเลย
สวัสดีครับ ครับดูกันต่อเนื่องครับผม
เหนื่อยมากท่านผู้ชม
ป้าไทยบ้านหมวกสีส้มๆอยู่ตรงนู้นนะ
โอ้ มา คลิปนี้
ส่วนแม่บุญถินก็อยู่ตรงนู้นนะ เอฟ ซี
ฝากไว้เท่านี้นะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ